พลอยพลอยส่องแสงแห่งความสดใส ใครหนอเจรไนสร้างมาบนโลกนี้ งามเที่ยงแท้ยอดแห่งมณีต่อให้มีเพชรรายล้อมสักเพียงไร ไม่มีใครงามเท่าพลอย กี่คราวยามได้ชะมอยก็พลอยหลงละเมอกี่คราวได้เจอใจก็พลอยอยากคู่เคียงกันกี่คราวไม่เห็นประกายก็พลอยใจหายไม่คลายไว้วันพลอยโน้ทำให้ฉันเป็นไปอย่างนี้ พลอยส่องแสงแห่งความสดใส ใครโน้เจรไนสร้างมาบนโลกนี้ งามเที่ยงแท้ยอดแห่งมณีต่อให้มีเพชรรายล้อมสักเพียงไรจะไม่มองใครหัวใจภักดีขอมีแค่พลอย ทุกวันคืนรอคอย โอ้พลอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ONEบันเทิงค่ะ ขอต้อนรับคุณกันนภัทรอินใจเอื้อนะคะ กับเพลงพลอยค่ะ จากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical นะคะ เพลงนี้ฟังทีไรก็ประทับใจ แล้วก็เป็นเพลงที่แบบบอกความรู้สึกของคุณเปรมที่มีต่อแม่พลอยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับผมเป็นเพลงที่ต้องบอกว่า มันจะมีความรู้สึกที่มีความสุขนะครับผมที่ได้เจอแม่พลอยในช่วงที่มีการจีบกันในช่วงวัยหนุ่มวัยสาวแล้วก็จะแบบว่ากลั่นกรองออกมาด้วยถ้อยคำที่แบบว่ารู้สึกว่าแม่พลอยนี่คือสิ่งที่สวยงามแล้วก็มีค่าที่สุดของคุณเปรมนะครับ
ครับ
คือคำก็สวยด้วยนะคะแล้วก็แบบบรรยายได้เห็นภาพเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากเพลงนี้แล้วค่ะ โดยส่วนตัวกันชอบเพลงไหนอีกบ้าง
จริงๆแล้วมันชอบหลายเพลงมากๆในละครเวทีเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่แต่ละเพลงเนี่ยจะมีความหมายแล้วก็จะมีความรู้สึกที่ถ่ายทอดแตกต่างกันไป
ครับ ครับ
และมีหนึ่งเพลงที่กันชอบมากคือเพลงที่ชื่อว่าเพลงภาพครับเป็นเพลงที่คุณเปรมเนี่ยจะเป็นคนที่คอยสอนแม่พลอยว่า ทุกๆวันเนี่ยไม่มีวันไหนที่ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมไปหมดหรอก
ครับ อืม
ทุกๆวันเนี่ยมันก็สวยงามอย่างที่มันเป็นนั่นแหละนะครับผม
ค่ะ คือไปดูแล้วจะบอกเลยว่าหลงรักคุณเปรม
อืม
เพราะคุณเปรมเป็นคนที่มี attitude แบบว่าบวก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มากๆนะคะแล้วก็ มีความพอเพียงในความสุขที่มีอยู่ในทุกๆวันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เรียกว่ากันกับบทบาทคุณเปรมในวัยหนุ่มเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้แสดงบทนี้จนมาถึงครั้งนี้นะฮะกระแสตอบรับดีมากๆรู้สึกไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับดีใจมากครับดีใจมากแล้วก็เป็นอะไรที่เรา
ครับ
ไม่คาดคิดนะครับผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มีโอกาสแสดงละครเวทีเรื่องแรกกับเรื่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้
ครับ
feedback ถึง101รอบที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับมา reset อีกครั้งหนึ่งก็ได้ feedback ที่บอกว่าหลายๆคนชื่นชอบในการกลับมาเพราะว่าคุณเปรมมีความแพรวๆมากขึ้นมีความแบบว่า
ครับ
มีเสน่ห์มากขึ้นก็ดีใจที่แฟนๆชื่นชอบนะครับ
เอางี้แล้วกันความรู้สึกส่วนตัวนะคุณตอนดูครั้งแรกตอนปี 54นะคะดิฉันบอกเลยว่าดิฉันรู้สึกว่ากันเดอะสตาร์เก่งแต่กลับมาครั้งนี้ดิฉันรู้สึกว่ากันนภัทรเป็นคุณเปรม
ครับ อ่า
ขอบคุณมากครับ
เออ
คือแบบแพรวๆแล้วก็พลิ้วมากแล้วคือแบบอย่างตอนครั้งแรกเนี่ยค่ะต้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องฝึกแต่คือตอนนี้เหมือนเขาเป็นคุณเปรมไปแล้วคือจะเดิน
ครับ อ่า
ครับ
จะเหินจะอะไรก็
สมบทบาทจริง
คือ ละครเวทีนี่คือช่วยในการฝึกฝนทักษะเราไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมากๆครับผมจริงแล้วเป็นเขาบอกว่าเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดนะครับเพราะว่าต้องร้องด้วยต้องแสดงด้วยแล้วก็จริงๆแล้ว3
ๆครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยด้วยประสบการณ์ในการทำงานด้วยแหละผมว่า
ครับ
ค่ะ
คิดว่าในการทำงานต่างๆก็จะเป็นเรื่องของงานละคร
ค่ะ
งานซิทคอมทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วก็เข้าใจในความเป็นคุณเปรมมากขึ้นด้วย
ครับ
ก็คือประสบการณ์ของเราการโตขึ้นของเราใช่ไหมคะก็คือทำให้มีความแพรวๆอย่างที่ใครๆบอกนั่นแหละ
ใช่ใช่ครับ ใช่แล้วก็มองคุณเปรมเป็น บทที่ตัวละครที่เข้าใจโลกมากขึ้นในความที่เราเคยทำงานที่ต่างๆมาแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่เราเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ
เรามองคุณเปรมเปลี่ยนไปไหมคะจากครั้งแรกเมื่อปี54
จริงๆแล้วคุณเปรมใน character ที่เขาได้เขียนมาเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนไปมากแต่ว่าด้วยความที่เราเติบโตขึ้นแล้วก็ทำงานต่างๆมาผ่านชีวิตต่างๆมาเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าคุณเปรม
ครับ ครับ
ในแต่ละอย่างที่คุณเปรมได้ทำในแต่ละ message ที่คุณเปรมได้พูดออกไปเนี่ยเราเข้าใจในความหมายในคำพูดของคุณเปรมมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
บทคุณเปรมเนี่ยในเวอร์ชั่นปัจจุบันนี้นะฮะ
ครับ
เหมือนหรือต่างจากชีวิตจริงกันไหมฮะ
มันมีความคล้ายคลึงแล้วก็มีความแตกต่างเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอย่างเช่นคุณเปรมจะเป็นคนที่
ครับ
ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรรักผู้หญิงคนหนึ่งมากๆนะครับผมแล้วก็เราเองก็มีความรักแบบนี้
ครับ
กับผู้หญิงที่เรารักมากๆอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าพอเราได้แสดงเป็นคุณเปรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราได้แง่คิดต่างๆมากขึ้นด้วยอย่างเช่นเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆเรื่องของการ
ค่ะ
ครับ
ที่เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คอยสอนผู้หญิงที่เรารักอย่างแม่พลอยว่าทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าให้เรา
อืม
ค่ะ
มองความเปลี่ยนแปลงเป็นความงามซะนะครับ
ครับ
ค่ะแต่ถึงแม้ว่าตัวคุณเปรมเองเนี่ยแม้จะมองโลกในแง่บวกนะคะแต่ในช่วงชีวิตของคุณเปรมที่เจอการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินหรือว่าเปลี่ยนแปลงในชีวิตเองเนี่ยมันก็มีช่วงที่เป็นช่วง
ครับ
ดาวเหมือนกันในอารมณ์ที่จะต้องแสดงความรู้สึกออกมาทั้งเรื่องของการรู้สึกผิดต่อแม่พลอยในการจะต้องบอกความจริงว่าเคยมีลูกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อารมณ์ตรงนี้ค่ะ
ครับ
เราเติบโตขึ้นแล้วเราตีความแล้วเราเข้าใจได้มากขึ้นไหมคะ
ครับเข้าใจมากขึ้นครับคือเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจว่าทำไม คนที่มีลูกแล้ว
ครับ
ทำไมต้องแบบว่ารู้สึกยังไงรู้สึกผิดขนาดไหนทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยมีลูกนะครับแต่ว่า
อ่า
เข้าใจค่ะ
เรา
อันนี้เข้าใจค่ะ
ต้องตีความด้วยความที่เราโตขึ้นด้วยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อาจจะเคยรับบทต่างๆที่ต้องมีประสบการณ์ชีวิตแบบนี้มาด้วยนะครับผมก็ให้เรารู้สึกเข้าใจในบทนี้มากขึ้นว่าคุณเปรมอาจจะเคยทำผิดมาก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอเรารู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้คือคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต
อืม
และเราพร้อมจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยเราก็สามารถ
ค่ะ
ครับ
ที่จะแบบทำทุกอย่างได้เพื่อเขา
แล้วอย่างช่วงที่เจอมรสุมชีวิตล่ะคะการ
อืม
ครับ
เปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแผ่นดินที่ทำให้หน้าที่การงานของเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยอะไรเงี้ยแม้เราจะโตขึ้นแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคในการทำงานมากขึ้นตรงนี้เนี่ยค่ะการถ่ายทอดออกมายังไง
อืม ใช่ครับ ใช่ ก็ถ่ายทอดตามชีวิตจริงครับเรารู้สึกว่า
อื
ครับ
ม
เราคือคุณเปรมที่เราได้มีโอกาสรับใช้ในหลวงนะครับอยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่านอยู่
ค่ะ
ครับ
เสมอๆแล้วก็ ต้องบอกว่าคุณเปรมเป็นมหาดเล็กมาก่อนก็คือจะ
ครับ
ผูกพันกับในหลวงมากๆแล้ววันหนึ่งพอเราได้ ต้องสูญเสียพระเจ้าอยู่หัวไปเนี่ยมันก็มีความรู้สึกที่เราต้องรู้สึกว่าเหมือนหัวใจของเราขาดไปเหมือนกันเนาะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เราคือคนที่อยู่ใกล้ชิดท่านแล้วคิดดูว่าประชาชนทั่วๆไป ที่เขาอยู่ไกลท่านแต่ว่าเขารักท่านเหมือนกับเราเนี่ยมันจะมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ที่กันต้องเล่นละครเวทีเนี่ยผ่านมาเยอะมากๆไม่รู้กี่รอบแล้วมีวิธีการบิ้วตัวเองหรือว่าทำยังไงไหมฮะที่แบบว่ามาตรฐานในแต่ละรอบไม่ให้ตกลงหรือว่าบางครั้งเนี่ยวันนี้อารมณ์ไม่ดีวันนี้อารมณ์ดีมากเลยมีวิธีการยังไงไหมฮะ
ครับ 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 อันนี้ยากมากๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่ยากสุดคือการทำให้ทุกอย่างเป็นความสดเสมอในทุกรอบที่แสดง
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็ละครเวทีนี้เราต้องวอร์ม
ค่ะ
เรื่องของการวอร์มสำคัญมากถ้าเราวอร์มไม่พอเสียงไม่พร้อมหรือว่าสุขภาพไม่ดีเนี่ยก็คือจะทำให้การแสดงของเราไม่เต็มร้อย
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ต้องบอกว่าทำให้เรายึดความเป็นตัวละครเนี่ยก็คือเราต้องพยายามเข้าใจแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปในซีนแต่ละซีนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราต้องรู้ว่าเรามาจากไหน
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่สบายเราป่วย
อืม
ครับ
มานะครับผมบางทีเราทำงานเหนื่อยๆมาถ่ายซิทคอมถ่ายละครมาแล้วก็มาแสดงละครเวทีต่อเนี่ย
อืม
ถ้าเรายึดความเป็นตัวละครคุณเปรมเอาไว้เนี่ยอันนี้เราช่วยเราทำให้เราสามารถที่จะเป็นตัวละครไปได้ตลอด
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังคิดว่าเราเป็นตัวกันนภัทรอยู่อันนี้เนี่ยเราจะป่วยตามซีนแหละจะป่วย
อืม ค่ะ
อ่า
ตามความรู้สึกจะเหนื่อยตามสิ่งที่เราเป็นมา
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ถึงแม้ว่าอะเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังแข็งแรงอยู่นะแต่การต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพทำยังไงเพราะว่าคราวก่อนก็101รอบคราวนี้จากเดือนกรกฎาแล้วมีมาเพิ่มรอบอีก
ครับ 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 ใช่ครับ
ในแต่ละวันการจะต้องฟิตร่างกายยังไงคะรวมถึงดูแลเรื่องเสียง
ครับ
อืม
ด้วย
อันดับแรกคือการพักผ่อนครับอันนี้สำคัญมากๆจริงๆเรื่องของการนอนเนี่ยต้องนอนให้เพียงพอ
ครับ อืม
ถ้าวันไหนเรานอนไม่พอหรือว่าเรา เรียกได้ว่า พักผ่อนไม่พออะไรเงี้ยจะ
ค่ะ
ครับ
ทำให้เสียงของเราเนี่ยคือมาไม่ทันเวลาที่
อ่า
อา
ต้องการนะครับผม
อะฮะ
ครับ
บางทีอาจจะแบบว่าเสียงไม่เต็มร้อยหรือว่าการแสดงไม่เต็มร้อยด้วย
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเสียงมาไม่ทันเวลาที่เราต้องการจริงๆเนี่ย
เออ
ครับ
การทำไงคะณเวลานั้น
จริงๆแล้วไม่ควรจะเป็นนะครับแต่
ไม่ควรจะเป็นเลย
อ่า
ว่าในบางครั้งก็
ใช่ไหม
จนใจจริงๆนะครับก็ต้องพยายามใช้ความเป็นตัวละครเนี่ยคือเอา
อืม
inner ให้เยอะที่สุดเท่า
อ๋อ
ครับ
ที่จะทำได้ให้สามารถเอา inner เนี่ยผลักเสียงของเราออกมาให้ได้มากที่สุดนะ
อืม
ก็คือยังไงก็
ครับผม
The Show must go on แหละนะในช่วงเวลาสดๆนะคะ
ใช่ต้องเต็มที่ ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรที่ประทับใจมากเป็นพิเศษบ้างกับการแสดงไม่ว่าจะเป็นครั้งก่อนหรือการกลับมาในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับ ประทับใจในทุกๆอย่างเลยครับในความเป็นสี่แผ่นดินนะครับผมที่เราทุกคนได้มีโอกาสร่วมกันทำงานมาทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนทั้งพี่ๆทีม
ครับ ครับ
stage production ที่ยิ่งใหญ่ทุกคนเต็มร้อยมากๆนะครับผมแล้วก็
ครับ
ประทับใจในเรื่องราวที่ มันให้แง่คิดต่างๆ มากๆกับคนไทยทุกคนนะครับแง่คิดในเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของความรักของแม่ต่อลูก ความรักของ
อืม
ประเทศชาติ ความรักต่อแผ่น
ครับ
ค่ะ
ดินเกิดของเรา ความรักต่อพระเจ้าอยู่หัวของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสี่แผ่นดินผมประทับใจทุกอย่างนะครับ
คุณผ่านการเป็นคุณเปรมมามากกว่า100รอบนะคะการเป็นคุณเปรมเนี่ยให้อะไรกับกันนภัทรบ้าง
ครับ ความเป็นคุณเปรมให้อะไรกับผมบ้างนะครับ จริงๆเราต้องบอกว่าให้หลาย ๆ อย่างมาก ๆนะครับ
ครับ
ผมทำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักผมด้วยตั้งแต่ ครั้งแรกที่ได้เล่น 101 รอบที่ผ่านมาหลาย ๆ คนรู้จักผมในนาม
ค่ะ
คุณเปรมในนามกันนภัทรตั้งแต่ละครเวทีเรื่องแรก
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแฟน ๆ ที่เป็นแฟน ๆ จากละครเวทีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมหลายคนที่มาจากแฟนคลับอยู่แล้ว หลายคนที่มาจากต่างจังหวัดได้รู้จักกันในนามคุณเปรมในครั้งแรกก็รู้สึกดีใจมาก
ครับ
ๆ ที่มีแฟน ๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของประสบการณ์ชีวิตครับในการทำงานที่
ครับ
อืม
เราไม่เคยได้ทำมาก่อน คือการเล่นละครเวทีนั่นก็คือเราได้เรียนรู้เรื่องของการแสดงที่มันเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดนะครับผมในเรื่องของการ
ค่ะ
ครับ
แสดงเรื่องของการร้องที่ต้องโปรเจกต์ออกมาจากท้องต้อง
อืม
ร้องโดยที่ไม่ใช้คอ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้แง่คิดต่างๆ ที่เราได้นำมาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ด้วย
ค่ะอย่างตัวเองอย่างไปดูเนี่ยนะได้เรื่อง
อืม ครับ
attitude ของคุณเปรมมากในเรื่องของการมองโลกใน
ครับ อืม ใช่
แง่บวกแล้ว
ใช่
ครับ
ก็ได้กำลังใจในการแบบดำเนินชีวิตต่อจริงๆนะนอกเหนือจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่ครับ
สุดท้ายนะครับให้การฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยว่าทำไมวัยรุ่นอย่างเราๆเนี่ยน้องๆวัยรุ่นอาจจะรู้สึกว่าภาพยนตร์หรือว่าละครเวทีประวัติศาสตร์เนี่ยน่าเบื่อไม่น่าสนใจ
ครับ อืม ครับ
ฝากหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วประเทศไทยของเรานะครับเรามีรากฐานที่ดีงามมากๆอยู่แล้วแล้วก็ทุกวันนี้ที่เราเป็นอยู่
ครับ
ทุกวันนี้ที่เรา ดำเนินชีวิตไปได้เนี่ยนะครับผมเพราะเรามีรากฐานที่มั่นคง รากฐานที่ดีงามมากๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นครับอยากให้ทุกคนได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ของเราจากสี่แผ่นดิน
ครับ
The Musical เป็นอะไรที่ทุกคนจะได้แง่คิดต่างๆ มากมายจากละครเวทีเรื่องนี้ครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้กันนภัทรนะคะรวมถึงนักแสดงคนอื่นๆแล้วก็ทีมงานด้วยยังไงนะคะฝากให้กันรักษาสุขภาพด้วยนะคะสู้ๆต่อเพราะว่าค่ะมีการเพิ่มรอบแล้วนะคะเป็น
ครับ ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
โอกาสสุดท้ายสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ชมเลยนะคะหรือชมแล้วประทับใจอยากจะไปชมอีกนะคะละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical นะคะเพิ่มรอบถึงวันที่ 13 กันยายนนะคะสามารถติดต่อได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของวันบันเทิงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่แบบนี้นะครับบ้านใครนะครับเป็นกล่องทีวีดิจิตอลนะครับกดมาครับช่อง 31 นะครับช่องวันของเราส่วนใครที่เป็นจานเคเบิลนะครับก็กดไปที่ช่อง 41 หรือว่าจะดูทางเว็บไซต์ออนไลน์แบบสดๆก็ได้นะครับ www.onehd.net ครับ
หรือว่าถ้าใครมีสมาร์ทโฟนหรือว่าแอปพลิเคชันนะคะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะคะเป็น GMM Channel นะคะดาวน์โหลดฟรีค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะสามารถพูดคุยกันผ่าน Facebook ด้วยนะคะเรามีแฟนเพจนะคะ www.facebook.com/onebanteung ค่ะ
หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับวันบันเทิงได้ใหม่ 11 โมงตรงทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับวันนี้เรา 3 คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ